สวัสดีครับ มาต่อที่ React เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้จะพาเล่น Switch หรือว่า ตัวเปิดปิดอะ ตัวอย่างของ Switch นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผม run อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้ลงไอ้ Material ยู ไอ เลยนะครับ ลงผิด โอเค Switch คืออะไร ระหว่าง ระหว่างที่ลง Material ยู ไอ นะ ก็ไปอ่านก่อนว่า Switch มันเป็น Component เนาะ แล้วก็ <coughs> นี่นะฮะ <coughs> มันคือตัวเปิดปิดนะครับ เนี่ย กดเปิดกดปิด <laughs> ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย อืม มันจะก๊อป import ตัวนี้มานะ มี import switch ด้วย อ๋อ ไม่ใช่ ต้องมาที่ apps dot เจ เอส นะครับ แล้วก็ลบ header ออกไป ตรงนี้ ลบโลโก้ออกไป นี่ นี่ import switch กับ React เข้ามา ทีนี้ switch ใช้ยังไง อืม switch อืม นี่นะครับ ผมก๊อปมาเลยแล้วกัน ก๊อปมาแปะ ต้องจัด indent ให้ดีนะครับ มันจะได้อ่านโค้ดง่าย อืม จากนั้น ผมต้องสร้าง เช็ค อืม ต้องสร้างเช็คนะ อืม const check switch หนึ่งก็ได้ set check switch สร้างตัวแปร state ขึ้นมานะครับ ให้มันเป็น true เป็น false เนาะ ให้เป็น false ก่อน ตรงนี้ก็ เช็ค switch หนึ่ง แล้วถ้ามีการเปลี่ยน handle change ก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ const handle change เท่ากับ ต้องมี e ด้วย โอเค ทีนี้ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง รันขึ้นมาก่อน npm start รอสักครู่นะครับ ให้มันสตาร์ทก่อน Use state is not defined นี่เป็น error นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ import เอา use state เข้ามา โอเค เนี่ย switch มาแล้วนะครับ แต่ยังกดไม่ได้นะ โอเค ทีนี้ name ไม่ต้องมีหรอก input prop อืม โอเค ทีนี้ แล้วเขียนยังไงล่ะ ก็ต้องดูตัวอย่างที่เขาให้มานะครับ คือ state dot check a อืม ดูตรง handle change เขานะครับ จะมีการ set state เพื่อแก้ตัวแปร state ให้เก็บค่าปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ set state ถ้ามีการคลิกนะ set check switch หนึ่ง เป็น event dot target dot change แต่ผมใช้เป็น e นะ โอเค น่าจะเรียบร้อย ไหนลองดูซิ จุ๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ กดได้ละ ทีนี้ผมจะ พอเขา set switch ใช่ไหม ผมจะ console dot log ดูว่า switch น่ะมันให้ค่าที่ถูกต้องหรือเปล่า ก็เป็น e dot target dot check เปิดคอนโซลขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็ลองกดเป็น false เห็นไหม แล้วก็พอกดเป็นสีแดงก็เป็น true เป็น false เป็น true นะครับ ก็นี่คือ switch นะ แหมคลิปนี้จบเร็วจังเลย อธิบายหน่อยแล้วกัน คือ switch เนี่ย มันก็คือตัวเปิดปิดนะ แล้วก็ค่าเช็คเนี่ย คือเราใส่ตัวแปร ซึ่งมันจะเป็น true หรือ false นะครับ เป็น false หรือ true ก็คือตัวแปร check switch หนึ่งตัวนี้นะ แล้วถ้าเกิด on change ก็คือ handle change ถ้ามีการเปลี่ยนค่าเนี่ย มันจะไปเรียกฟังก์ชันนี้ ก็คือฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ส่วน prop ตรงนี้ก็ แล้วแต่ว่าคุณจะเซตว่าอะไรนะ อย่าง ถ้าดู ที่ prop เนี่ยมันก็มีหลายแบบนะที่ Material ยู ไอ เขาจะเซตอย่าง ถ้าเป็น อันนี้ที่ผมใช้เป็น secondary checkbox เนาะ <coughs> secondary checkbox ก็เป็นสีฟ้านะ ถ้าเป็น primary checkbox ก็เป็นสีแดง เฮ้ย ไม่ใช่ secondary เป็นสีแดง นี่ผมจะลองเปลี่ยน เป็น primary นะ ต้องเป็นสีฟ้า ไหนเป็นสีฟ้าไหม refresh ก่อนสิ อ้าวยังเป็นสีแดงอยู่นะ <laughs> อืม input prop ผิดตรงไหนนะ primary checkbox สีไม่เปลี่ยนนะ ถ้าเป็น disable ล่ะ เอ๊ะ ผมพิมพ์ผิดหรือเปล่า primary ถูกแล้วนะ ถ้าเป็น disable ล่ะ disable ก็เหมือนเดิมนะ สงสัยจะไม่เกี่ยว คือ area label นี่สงสัยจะแค่ กำหนดชื่อเฉยๆมั้ง ใช่หรือเปล่า ต้องไปอ่านดู อืม สวิตช์แรกเป็น secondary สวิตช์ที่สองสีฟ้าเป็น primary checkbox อ๋อ ไม่ใช่ นี่ไง มันอยู่ที่ตรงนี้ color color เป็น primary ส่วนตรงนี้เป็น label เฉยๆอ่าถ้า color นะ color เป็น primary คือ เราใส่ prop เข้าไปนะ เป็น primary มันจะเป็นสี ฟ้าหรือเปล่า โอเค เป็นสีฟ้านะ ทีนี้ถ้า color เป็น secondary มันจะเป็นสีแดงนะ อ่ะ เป็นสีแดงละ ทีนี้ถ้ามันเป็น สีอื่นล่ะ อืม มี color default ด้วยนะ คงเป็นสีฟ้ามั้ง ลองดูซิ color เป็น default อ๋อคือไม่มีสีเลยนะ default อืม โอเคครับ ก็พามาเล่น Switch คลิปมันก็จะสั้นหน่อย มีแค่นี้แหละ ทีนี้คลิปหน้าเนี่ยผมว่าจะพาไปเล่น MongoDB นะ เพราะว่าไอตัว Component ทั้งหลายเนี่ย เวลาจะใช้นะครับ ก็ต้องไปดูใน เนี่ย ใน reference ของ Material ยู ไอ เนาะว่ามีอะไรบ้าง อ๋อผมยังไม่ได้พาเล่น grid เลยนี่นะ จำพวก layout layout component เนาะ แล้วก็ navigation อืม surface งั้นเดี๋ยว MongoDB ยังไม่เล่นละกัน เดี๋ยวจะพาเล่นไอ้พวก component เนี่ย เยอะๆก่อน เสร็จแล้วค่อยขยับไปทำ database นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม